สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YG Card Fight For Fun นะครับผม วันนี้ก็ได้แมสใหม่จากร้านค้ามานะครับ เด็กๆคนไหนที่อยู่ใกล้ร้านค้าลองไปติดต่อเจ้าของร้านดูได้รู้สึกจะแจกร้านละ2ผืน ได้ข่าวมาว่าแจกก็ได้หรือเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะครับอย่างผมนี่ก็ได้แจกมา <laughs> โอเคห่างหายไปนานจากช่วงโควิด -19 ในที่สุดก็ได้มาทำคลิปสักทีหลังแบนลิสต์ออกเลยนี่เจ้าเวิลด์เจ้าปัญหา เป็นการแบนที่ไร้สัจธรรมจริงๆ
โหดร้ายที่สุด
<laughs> ดูเดือดดูเดือด โอเควันนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง นักผจญภัยกับเคออสนะฮะ มาทำซีรีส์ต่อ ดันเจี้ยน พบปะกับวัวอื่น หลังจาก ban list เราจะได้เห็นเลยว่าเคออสมันเล่นยากขึ้นแค่ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้คนเล่นโดยตรงเป็นคนบอก <laughs> แต่จากที่ลอง test ดูเมื่อกี้ก่อนถ่ายก็ เห็นผลเยอะอยู่มือเคออสจะหมดเร็วขึ้น เอาชัวร์ผู้เริ่มก่อน โอเคฝั่งเคออสเริ่มก่อน อย่างนี้มีผลไหมเริ่มก่อนเริ่มหลังเคออสหลังปรับ list ใหม่แล้ว
ค่อนข้างเพราะว่าหาของได้ยากมากขึ้น เยอะเลย
แต่ใบเดียวใน deck แค่ขึ้นมานี่ก็ god แล้วแหละก็ยังเหมือนเดิม
ใช่
โอเค10-10
เริ่มก่อน
เริ่มก่อนชาร์จดอ
ชาร์จจัว
โอ้มือ
ตัวนี้ช่องกลาง โอซิลิสชาร์จจัว
โอเคเอาเลยไม่มียิง ถ้าจะได้เล่นกองทัพไซส์หนึ่งฮะ
แอดโมได สกิลตกดอกโม่2จัว1
โอเค เฮ้ยโอ้โหโม่ของเก่งไปเยอะอยู่ นี่ถ้าโม่ไอตัวที่โดนแบนลิสติกนี่โอ้โห
แบทเทิล3 ขีด 9
เฮ้ย3คีไม่เอาเยอะไปหาย
ผ่านเลย
เข้าเทิร์นจัว จบก๊อตหน่อย ชาร์จกาโอตัวที่หนึ่ง จัว ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น
ค่อยๆเล่น
ลงบุคุโระทำอะไรไหม
ไม่ทำ
ใจหนึ่งเลื่อนลงไกโตะทำอะไรเปล่า
ไม่ทำ
ที่ บัดดี้คอกาโอทำอะไรไหม
ไม่ทำ
แจกคีย์ตัวเอง แล้วก็จึ๊บ แบทเทิล
เชิญ
10,000งั้นหรือ เอาไงดี โอ้ยเอาเรื่องอยู่ ลิงก์ดีไหมนะ ลิงก์ skill ไกโตะเอ้ยเดี๋ยวนะ นี้ตีทำลาย
โอเค
ปึ้ง
มีอะไรไหม
แลบลิงก์ 2ไหม
ไลลิงแอนด์ได2
ไกโตบอกว่านะไม่ได้เล่นนาน นำไปสู่เข้าสู่ช่อง เกตตามการที่ลงดอกของอีกฝ่าย เอาใหม่ monster ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดใบบนสุดของคู่แข่งลง drop ตาม size 3โมแวก3
หนึ่งสอง
แล้วก็ได้เกรดตามที่เอาลง
สาม
drop นี่แหละ
แค่นี้เนาะ
แค่นี้แอปโมได
skill แอนโมได้
โอ้ยังขี้โกงบอร์ด ไม่มีอะไรเนาะเพราะมันเลย attack phase มาแล้ว
เลยมาแล้ว
ไอ้นี่แตกงอก
แต่งอกจากมือไม่ต้องจ่ายคอร์ส
ลิงก์แหละ ลิงก์ใส่เกียร์ก๊อต จ่ายเกียร์ ลุกกาโอแล้วก็ลุกไกโตะ ลิงก์ใส่เกียร์ก๊อตไอ้นี่ถ้าตีฮิตยิงหนึ่งเลือด
เดน ฮิตก่อนฮิตหนึ่งเลือด
หนึ่งเลือดแล้วกลับขึ้นมือ
skill งอกหนึ่งตัวงอกตัวนี้
โอเคเอาเลย
skill บอกเปิด 5
ไม่ต้องจ่ายคอนะ
เรียง top
ไอตัวนี้จะหารูปเป็นลงคลิปได้ไหมเนี่ย อยู่อะไร02
อยู่นี่ X SS 03 กล่อง TDN Chain วางไว้บน top แล้วก็จัวหนึ่งคอ
น่าจะพอหาได้อยู่
จัวหนึ่งคอไม่เกินหนึ่งตัว คอตัวนี้ เลือกไกโตะ
ไม่เวท
โม3มี monster ยิง
นี่แน่
5,000
ผ่าน
ก็เดินจั่ว ไม่ชาร์จ
เฮ้ย
จ่าย2คอตัวนี้
โอ้โห3 3 3 3
ตัวนี้บอกว่าแจกช่องกลางมี
ช่องกลาง
double attack ไล่เคียวเกียร์
ดับเบิล จั่วฟรี
จั่วตาม monster และทิ้งมือหนึ่งใบจั่ว4
ไอตัวนี้อยู่ดันเจี้ยนแท้ๆหาวิธีเล่นกับดันเจี้ยนเองไม่ได้เลย
ทิ้งมือหนึ่ง
อาจจะไว้เล่นกับโจ๊กเกอร์ก็ได้นะ
ทิ้ง คอโอซิลิส
ชาร์จจั่ว
ชาร์จจั่วหนึ่ง
โอซิลิสนี่วิธีเดียวจะไม่ให้มันชาร์จจั่วคือตอนลงต้องบึ้มช่องกลางให้ได้ทั้งหมด ไม่มีทางเลย
อะไรเทพจากคนเดินเครื่อง
เอาเลย PCM สินะ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมเขาถึง limit ใบนี้ให้เหลือหนึ่งนะครับ มันสืบเนื่องมาจากไอตัวเกียร์ก๊อตล่าสุดที่โดนนะครับ มันเหลือหนึ่งถ้าไอ้นี่ยังใส่ได้สองก็เท่ากับ ก็ยังเหมือนใส่เกียร์ก๊อตตัวนั้นสามอยู่
ถูกต้อง
ก็เลยต้อง limit ให้เหลือหนึ่ง เจ้าไปตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เห็นเทพจักรกลเดินเครื่องสักตัวเลยนะ กองทัพเทพจักรกลน่ะ
ไม่ได้ใส่ เล่น control
ใช่เขา limit ไม่ให้อยากแล้วเราเล่นแล้วก็ไม่เล่นใช่ไหม
ใช่ battle เลย
มาเลยเกาไม่มี move
หนึ่งคีย์กลาง
เอาเถอะเอื้อเก้า
สามคีย์กลาง
เอื้อหก
double attack สามคีย์กลาง
เอื้อสาม
สามคีย์กลาง
สามหน่วย
double attack กลาง
แตกแตกถือแต่มอน1-0 1-0
ไกโตะสองหนึ่ง